ก็เรื่องอุบัติภัยในช่วงเทศกาลก็ยัง เป็นปัญหาของประเทศไทยอยู่นะครับแม้ว่าในจังหวัดนครปฐมเราเนี่ย โดยภาพรวมแล้ว เราต่ำกว่าเป้า นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ เสียชีวิตก็ดีหรือว่าผู้รับบาดเจ็บในแต่ละปีก็ดี เรายังสามารถดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีอยู่แต่อย่างไรก็ตามงานการ ดูแลพี่น้องประชาชนไม่ให้ประสบอุบัติเหตุโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย เรายังต้องรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้นะครับ คือทางราชการเอง พยายามปรับปรุง ทางด้านวิศวกรรมจราจรในด้านต่างๆรูปแบบต่างๆไม่ว่า พื้นผิวถนนไม่ว่าเส้นทางม้าลายการตีเส้น ทุกหน่วยงานไม่ว่าแขวง การทาง แขวงทางหลวงชนบท นะครับหรือหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆภายในจังหวัดเราตอนนี้กำลังเร่ง ดำเนินการปรับปรุงเส้นทางต่างๆอยู่อย่างต่อเนื่องและพยายามที่จะทำให้เสร็จก่อนช่วงเทศกาลนี้นะครับอย่างต่อเนื่อง ส่วนในส่วนอื่นการรณรงค์ให้ความรู้พี่น้องประชาชนให้ตระหนักก็ ในทุกพื้นที่ของจังหวัดไม่ว่าอำเภอท้องถิ่นนะครับเราก็มีการรณรงค์ให้ความรู้ประชาชนมีการรณรงค์วินัยการจราจรนะครับ ในทางตำรวจเองก็มีการ แจ้งเตือนตั้งด่าน ในช่วงเดือนมกราคมกุมภาที่ผ่านมาก็เป็นการเตือนนะครับโดยในเดือนเมษายนนี้ ทางท่านรองผู้การซึ่งร่วมประชุมกันในวันนี้ได้นำเรียนที่ประชุมอย่างชัดเจนแล้วว่าจะใช้มาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น พูดง่ายๆก็คือต่อไปนี้ในเดือนเมษายนนี้เนี่ย ถ้าใครไม่ใส่หมวกกันน็อกใครจอดผิดที่ผิดทางใครขับรถขับลาไม่ถูกต้องตาม วินัยจราจร จะต้องถูกบังคับใช้กฎหมายก็คือถูกจับปรับนั่นเองนะครับ
เนื่องจากโครงการติดกล้อง CCTV ตรงสี่แยกทุ่งพระเมรุนี้นะครับก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับเรื่องความปลอดภัยใน7 วันอันตรายในช่วงสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ทางสภ.เมืองนะครับร่วมกับเทศบาลนครนครปฐมนะครับก็จะทำกล้องวงจรปิด CCTV ทั้งหมด 6 ตัวนะครับในสี่แยกตรงนี้เพื่อตรวจจับการกระทำผิดของมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับสัญจรไปมาอยู่ตามสี่แยกนี้นะครับโดยการตรวจสอบการกระทำผิดนี้ก็จะใช้ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจากภาพที่เกิดขึ้นนะครับหากพี่น้องท่านใดทำการผิดกฎจราจรนะครับระบบ AI ก็จะตรวจสอบ ภาพทะเบียนรถส่งกลับไปให้เจ้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับผม